บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทอง เรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้า พัดหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ทั้งนี้ ส่งถึงชนนี บิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ ครูบาอาจารย์ พ้นทุกข์อย่านาน ได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง รับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซร้ ได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ อย่าได้เป็นเวรกรรม อินทาเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคารพุธทัน พฤหัสบดี พระศุกร์ พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย 12 ราศี พระยมพระกาฬ จตุโลกบาลทั้งสี่ พุทธานาคี กินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศล ผลบุญนี้หนา พระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็ญใจ ขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดี มนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศล ได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้าได้พบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพาน ดังชาติสังขาร จากโลกโลกี